โหยพี่บูมเนี่ยเดินท่อประปายังไงเนี่ยทำไมมันห้อยห้วยเหี่ยวขนาดนี้เนี่ย
หวยเหี่ยว
ย้วยเหี่ยวย้วยเหี่ยว พูดยากนะเนี่ย แก่แล้วนะเราเนี่ยไม่แต่งตึงดึงดังเลย
ก็ขี้เกียจไงไอ้รูอย่างเงี้ยมันเจาะยากจะตายกว่าจะเจาะเสร็จแต่ละรูรู้ไหมว่าเหนื่อยแค่ไหน
บ่นขนาดนี้อะเอาไปเลยซื้อมาให้ละปืนยิงตะปูคอนกรีตจากโอซุกะ
เปลี่ยนจากผู้หญิงยิงเรือมาเป็นผู้หญิงยิงตะปูเรียบร้อย
ดีนะที่เราแข็งแรง
โอ้โหไหวอันเนี้ยอันเบิ่มเพิ่มเลยไหนไหนใช้ยังไงสาธิตให้ดูหน่อยดิไหนซื้อมาน่ะ
โห ง่ายมาก อันเนี้ยเรียกว่าแคม
แคลมเว้ย
โอเคแคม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 
เขามีหัวใส่แคมมาให้แล้วก็เอาแคมเนี่ยใส่ไปที่หัว
แคมใส่เข้าไปแล้วมันก็จะยึดติดแบบนี้พร้อมยิงเลย เปิดสวิตช์ตัวนี้จะมีระบบ safety นะ ถ้าหัวไม่ติดกับผนังตรงนี้จะยิงไม่ได้ ตัวนี้แรงมากนะ 90ถึง120 จูลเลย ถ้าใครจะเอามายิงผนังบ้านให้ปรับสปริงให้อ่อนก่อน ถ้ายิงเต็มแรงเนี่ยผนังแตกนะ ของสามีกุ้ยที่ทำไว้มันเหี่ยวใช่ไหม เราอยากทำให้มันเด้งตึงๆแบบนี้ เอาปืนตะปูใส่เข้าไปแล้วก็ยิงเลย จัดเข้าที่แค่นี้ก็เต่งตึงดึงดังละ ใส่ตะปูคอนกรีตได้ที 30 นัด ยิงต่อเนื่องได้วินาทีละ 2 ตัว แก้ปัญหาหย่อนยานได้ ใครอยากได้กดในตะกร้าเลย